พระอาจารย์จิรวัฒน์นะครับ สันติวัฒโน หัวหน้างานสายงานเมียนมากอง AEC สำนักต่างประเทศวัดพระธรรมกายครับ พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตร และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย จัดพิธีทอดกฐินไทยเมียนมา ในนามของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อน้อมบูชาธรรมในวาระอายุวัฒนมงคลครบรอบ 80 ปีของท่าน ณ เขมรัฐนครเชียงตุง รัฐฉาน สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา โดยได้จัดทอดกฐินนะครับรวม 6 วัด ประกอบไปด้วย วัดราชฐานหลวงป่าแดง ที่สืบสายพระพุทธศาสนาจากล้านนา วัดพระธาตุจอมคำ เป็นวัดที่การเรียนการสอนของพระภิกษุสามเณรด้านปริยัติธรรมเป็นจำนวนมากนะครับ วัดเถระวาทะจอมสัก วัดเจ้าคณะปกครองในเขตเชียงตุง วัดราชฐานหลวงเชียงยืนครับ วัดของสมเด็จอาชญาธรรมพระเจ้า พระสังฆราชแห่งนครเชียงตุง วัดราชฐานหลวงหัวควง วัดของพระสังฆนายกแห่งเชียงตุง วัดอินทบุปผารามครับ วัดเจ้าคณะจังหวัดเชียงตุง และได้จัดพิธีทอดพระป่าหนึ่งวัดนะครับ คือวัดพระธาตุเวียงชัย ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหอระฆังสองพระครูบา นั่นคือพระครูบาสามโชติโกครับ และพระครูบาชัยบูรณ์ธรรมชโย หรือหลวงพ่อธรรมชโยนั่นเอง อีกทั้งนะครับยังมีอาคารภาวนาสัมมาอรหัง ประดิษฐานรูปเหมือนของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร เด่นเป็นสง่านะครับ เหนือเนินเขาอันงดงามสัปปายะ เหมาะสมต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่ง โดยแต่ละวัดนะครับมีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับวัดพระธรรมกายมานานปี อีกทั้งทางทีมงานนะครับได้รับความเมตตาจากสมเด็จพระอาชญาธรรมพระเจ้า พระสังฆราชแห่งนครเชียงตุง และพระสังฆนายกแห่งเชียงตุง พร้อมด้วยท่านเจ้าคณะจังหวัดเชียงตุงครับ รับกฐินด้วยตัวของท่านเอง โดยพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับได้ฝากอนุโมทนาและอำนวยอวยพรมายังหลวงพ่อธัมมชโย ขอให้หลวงพ่อธัมมชโยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่เป็นหลักชัยแห่งพระพุทธศาสนาต่อไปนานๆ โดยพิธีทอดกฐินในแต่ละวัดนะครับ มีญาติโยมทั้งจากประเทศไทยและจากประเทศเมียนมาครับ พร้อมทั้งญาติโยมจากทวีปยุโรป สหรัฐอเมริกาและฮ่องกง รวมติดตามรับชมกิจกรรมงานบุญนะครับ ผ่านการถ่ายทอดสดของระบบซูมออนไลน์ อีกทั้งครับ ก็ยังมีกุศลศรัทธาในการถวายปัจจัยร่วมกฐินสมทบนะครับของกองกฐิน นับเป็นกฐินสามัคคีเชื่อมใจไทยเมียนมา แล้วก็กัลยาณมิตรทั่วโลกด้วย อนุโมทนาบุญนะครับ นี่คือภาพกิจกรรมงานบุญของสายสัมพันธ์สองพี่น้องนะครับ ทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศเมียนมาครับ กราบขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามรับชมข่าวบุญ News ครับ ถ้าชอบคลิปข่าวนี้สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ติดตามและรับชมข่าวสารงานบุญของทางบุญ News อัปเดตสถานการณ์นะครับทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ